สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
กระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะหล่อๆให้ชมอีกแล้วค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ทักทายกันด้วยนะคะ รถสวยๆค่ะจัดไฟแนนซ์ได้สดได้นะคะ มีทั้งสองราคาสองแบบเงื่อนไขเลยทีเดียว กับรถ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro ค่ะ เครื่อง สองจุดสอง ปี สองพันสิบสอง นะคะ ราคาเงินสด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ราคาจัดไฟแนนซ์ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท ติดแบ็คลิสต์หรือเครดิตไม่ดีก็ออกรถได้ รถบ้านสวยหน้าหลังเดิมๆ ไม่มีชนค่ะ เป็นมาสด้าตัวสูงนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสอง ดีเซล ประหยัดมาก เลขไมล์ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดี แคปเปิดได้ ภายในสะอาดเรียบร้อยดี แอร์เย็น เพลงมีฟัง กุญแจรีโมท ภาษีพรบครบค่ะ ค่างวดอยู่ที่ประมาณเดือนละ สี่พันแปดร้อย บาท หกสิบ งวดนะคะ ติดแบ็คลิสต์วางดาว แปดหมื่น บาทค่ะ และผ่อนต่อเดือนละ สามพันสี่ร้อย บาท หกสิบ งวด พิกัดดูรถได้ที่อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลกนะคะ อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยนเรศวรพิษณุโลก สนใจโทรคุยสอบถามกันได้ค่ะ ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย แอดมินใส่ข้อมูลพร้อมรายละเอียดเบอร์โทรนะคะ ไว้ให้ใต้คลิป เพื่อจะได้สะดวกต่อการติดต่อค่ะ ในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ